สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ที่จัมโบ้ค่ะค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ Back to school ค่ะ ก็คือลูกสาวนะคะจะต้องเอ่อไปเรียนหนังสือนะคะก็ก็คือวันนี้เราจะต้องมาช้อปปิ้งกันนะคะ เพื่อซื้อสมุดหนังสือนะคะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามไปชมกันในจัมโบ้เลยค่ะ
จัมโบ้เป็นห้างที่มีสินค้าราคาถูกและราคาประหยัดด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนนักเรียนเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมี
This glass
เอ่อของเล่นเด็กค่ะเยอะมาก และนอกจากนั้นนะคะค่ะก็มีสินค้าจานชามค่ะพวกนี้นะคะ
Oh,
มีข้าวของสารพัดเลยนะคะ แล้วราคาถูกด้วยค่ะ
You see, there's only one left because everyone
you mean this one?
Yeah, I think it's nice. I think
Yeah.
I can use the lid from that one for this.
มาดูจานชาม
No, they they you cannot separate.
ตรงนี้ค่ะค่ะสวยงามมากเลยเนาะเนี่ยเออเนี่ยมันน่าใช้มากเลยค่ะ
I feel
ตอนนี้เนาะข้าวของแพงทุกที่เลยค่ะ เราจะต้องหาซื้อสินค้าที่มีราคาประหยัดใช้กันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นหม้อนะคะค่ะเนี่ยเออ
ยิ่งแย่กว่าอยู่เมืองไทยเลยนะค่ะ
หม้อสวย
ก็คือเนี่ยตัวเองค่ะมีลูกหนึ่งคนนะคะตอนนี้นะแค่ค่าเรียนพิเศษเนี่ยนะเดือนหนึ่งก็ตกหมื่นบาทแล้วนะคะก็คือเนี่ยทำอย่างไรเนาะเราถึงจะอยู่รอดนะคะ
สวยมากเลยตัวเนี้ย นี่ใส่ ใส่ซอสใช่ไหม
วันนี้ก็ซื้อจานซื้อชามเนาะค่ะเนี่ยค่ะช่วยกันเลือกค่ะสองแม่ลูกนะคะค่ะเนี่ยค่ะโอ้โฮข้าวของเยอะมากเลยเนี่ยเออไม่รู้อะไรต่อมิอะไรค่ะ
เนี่ยเราเห็นของคนไทยเลย สวยนะเนี่ย It's okay ที่รองแก้วค่ะ สวยดีนะ เออ ที่รองแก้วเป็นรูปแมวเหรอ กระดาษทิชชู่ค่ะ
แต่ก่อนนะตอนที่ลูกยังเล็กๆอยู่นะค่ะลูกก็จะชอบบอกว่าแม่มาจัมโบ้กันเถอะก็คือที่นี่จะมีของเล่นนะคะแต่ตอนนี้เรายังเดินไม่ถึงแผนกของเล่นนะคะค่ะตอนนี้ก็คือดูของพวกนี้กันไปก่อนนะคะเนี่ยก็เป็นไม้ถูพื้นค่ะ
เป็นไม้ทำความสะอาด เนี่ยน่าซื้อมากเลยเนี่ยแบบเนี้ย นี่ก็เป็นไม้กวาดเล็กๆนะคะเนี่ย น่าสนใจนะ
เป็นยังไงบ้างห้างนี้นะดูข้าวของเยอะมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมาที่นี่นะคะสารพัดเลยค่ะ
นี่เป็นถังขยะนะคะ This look very nice.
จะเอาแบบไหนจะเอาอย่างไรนะคะเลือกได้เลยค่ะ
นี่สวยนะ
นี่ก็เป็นที่เออเขาเรียกอะไรนะวางดอกไม้เนาะค่ะสวยงามเลยนะอุปกรณ์ทำสวนค่ะ
เป็น look nice ค่ะ สวยอะ
ป้ายราคานะดูชัดเจนมากเลยเนาะเขาติดป้ายใหญ่ๆเลยนะคะให้คนเห็นกันนี่ก็เป็นดอกไม้พลาสติกค่ะค่ะใครชอบดอกไม้พลาสติกก็มาตรงนี้ได้เลยค่ะ
Oh, you can go with Andy. Is
Yeah, I don't think they have one.
Really? Yeah.
Okay, I want one for my room.
Wow, smells so nice, huh?
In Yaya's house.
ตรงนี้ก็เป็นแก้วที่เขาวางเทียนกันนะคะค่ะใครชอบความโรแมนติกนะคะซื้อเทียนแล้วก็มาวางในแก้วแบบนี้นะคะโอ้จะดูโรแมนติกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะมีหลายแบบหลายชนิดสวยงามมากเลยค่ะ
ลอยกระทงเหรอลูก ไหนดูสิลอยกระทง เป็นไรอ่ะ ช้าง
มีเทียนรูปปากด้วยโอ้โฮเซ็กซี่มากเลยเนาะเทียนตัวนี้นะเออเนี่ยอยากได้กลับบ้าน เลยนะคะเนี่ย
I my house before I buy the candle like this, you know.
ตรงนี้ก็เป็น เทียนนะคะค่ะเทียนสวยๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
This Egyptian candle.
ตรงนี้ก็เป็นกรอบรูปนะคะค่ะก็คือลูกสาวอยากได้กรอบรูปไปใส่ภาพค่ะนี่ก็เป็นที่รองนั่งค่ะเป็น หมอนรองนั่งนะคะ
Okay, I take I take picture of you and
ค่ะสวยงามค่ะสินค้าเยอะมากเลยนะคะดูแล้วละลานตามากเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะค่ะก็คือเห็นราคาพวกนี้แล้วนะคะนึกถึงเงินบาทไทยเนาะตอนนี้เงินบาทไทยแข็งค่ามากเลยนะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะคะเพราะว่าวันก่อนนะเอ่ออยู่ที่สี่สิบบาทเนาะค่ะแล้วตอนนี้นะเงินไทยที่เมืองไทยเนี่ยแข็งค่ามากเลยประเทศไซปรัสอยู่ในยุโรปนะใช้เป็นเงินยูโรค่ะตอนนี้หนึ่งยูโรนะเท่ากับสามสิบเจ็ดบาทวันก่อนหนึ่งยูโรเนี่ยนะเท่ากับสี่สิบบาทเลยนะคะ
The handle.
เดินดูของพวกนี้นะเพลินตาเพลินใจมากเลยค่ะ เห็นไหมคะมันสวยงามมากเลยเนาะเนี่ยค่ะเขาเอาไปประดับประดากันนะคะค่ะเนี่ยค่ะโอ้ข้าวของค่ะตรงนี้ก็เป็นพวกพรมเป็นพวกเอ่อของใช้นะคะค่ะอาหารเนี่ยผ้าม่านค่ะใครไม่มีผ้าม่านที่บ้านก็เนี่ยมาซื้อผ้าม่านตรงนี้ได้เลยนะก็คือว่าสินค้าเขาเนี่ยครบครันมากเลยนะห้างนี้ห้างใหญ่มากเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะโอ้โฮเยอะมากเลยไม้แขวนเสื้อก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ถังนี่สวยนะคะเนี่ย
Is this cleaner? Or no?
Open open inside. But look like a broken this one.
Ew, okay, no, no. Why don't we get from under?
สมัยแต่ก่อนนะคนไทยอยู่ต่างประเทศชอบอวดของแบรนด์เนมอวดความหรูหราร่ำรวยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ค่ะคนอยู่ยุ โรปนะคะคนไทยอยู่ต่างประเทศนะ
Actually, I buy only one
คะ
euro thirty cent.
ไม่อวดกันแล้วค่ะค่ะเนี่ยค่ะมาดูข้าวของกันนะคะก็คือข้าวของสินค้าราคาขึ้นกันนะคะเราแค่มาคิด กันว่าเออ
And we spend over there fifty.
เราจะอยู่กันได้อย่างไรเราต้องประหยัดกันได้อย่างไรนะคะ ห้างแห่งนี้นะเราต้องขับรถมา สี่สิบ นาทีนะคะแต่ก็คือว่าเพราะว่าสินค้าที่นี่ราคาถูกกว่าที่อื่นเราก็เลยต้องมานะคะค่ะก็คืออยากจะประหยัดค่ะอยากจะเก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนหนังสือนะคะ
It's very cheap stuff, you know. If you
นี่ก็เป็นที่มัดผมสำหรับสาวๆนะคะค่ะเนี่ยค่ะค่ะเนี่ยที่มัดผมสวยๆนะคะค่ะลูกสาวก็ซื้อค่ะเพราะว่านางต้องไปโรงเรียนนะคะจะต้องมัดผมนะคะตรงนี้ก็เป็นหมวกสวยงามมากเลยค่ะคุณแม่ชอบหมวกค่ะค่ะไม่พลาดเลยนะคะที่จะต้องเอาหมวกเขามาลองนะคะค่ะโอ้โฮหมวกสวยมากเลยนะแต่คนก็ไม่ได้สวยนะคะเนี่ยค่ะหมวกสวยกว่าคนค่ะ
The back look good. I hope the back here.
ด้านนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล่นน้ำนะคะค่ะเนี่ยค่ะโอ้ของยังไม่หมดนะคะเนี่ยของเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะคือละลานตาหมดเลยนะคะโอ้นี่เป็น Tupperware เนาะค่ะเอ่อเราใส่เอ่ออาหารกันนะคะค่ะเนี่ยค่ะเดินเข้ามาตรงนี้นะเป็นของเล่นเด็กแล้วมั้งเนี่ยโอ้ค่ะเอ่อของเล่นเด็กนี่เยอะมากเลยนะคะเนี่ยโอ้มีลูกบอลด้วยค่ะลูกบอลสวยๆนะคะเนี่ยค่ะมีรถของเด็กตัวเล็กๆคันเล็กๆนะคะคันนี้ค่ะโอ้มีอะไรเนี่ยตรงนี้เป็นตุ๊กตาค่ะเนี่ยค่ะเด็กผู้หญิงนะคะชอบมากเลยค่ะเนี่ยค่ะของเครื่องเล่นเด็กนี่เยอะมากเลยจำได้เลยตอนสมัยลูกเป็นเด็กๆนะลูกบอกแม่ไปจัมโบ้ไปจัมโบ้เนี่ยค่ะก็มาตรงนี้เลยค่ะค่ะซื้อของเล่นกันเพลินเลยค่ะ มีอุปกรณ์ขาตั้งถ่ายภาพด้วยนะคะค่ะเนี่ยตอนนี้นะคะมาถึงแผนกเครื่องเรียนแล้วค่ะเครื่องเขียนเครื่องเรียนนะคะเนี่ยค่ะปากกาสมุดดินสอทุกอย่างก็คืออยู่ตรงนี้นะคะค่ะเนี่ยค่ะเราต้องช็อปค่ะเพราะลูกจะต้องเอาไปโรงเรียนค่ะเนี่ยค่ะสมุดเล่มสวยๆนะคะค่ะเนี่ยค่ะกำลังเลือกซื้อกันนะคะ ตอนนี้ลูกสาวขึ้นม ห้าค่ะ ขึ้นม ห้าตอนนี้นะคะเรียนหนักมากเลยนะคะเพราะว่าม ห้านี่ก็คือต้องมีการเตรียมตัวนะคะม ห้า ม หกเตรียมตัวเข้ามหาลัยก็คือเรียนหนักมากเลยนะสมุดหนังสือตอนนี้นะคะต้องซื้อกันเยอะมากเลยค่ะระบบการเรียนที่ไซปรัสนะคะค่ะก็คือทางโรงเรียนนะคะจะให้หนังสือนะคะแต่สมุดดินสอปากกาพวกนี้นะคะคือเราจะต้องซื้อเองหมดเลยค่ะก็คือส่วนค่าเทอมที่นี่นะคะเรียนโรงเรียนรัฐบาลนะคะก็ตอนนี้นะคะจ่ายนะคะห้าสิบยูโรก็เกือบเกือบ สองพัน บาทนะคะต่อปีแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ซื้อของได้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปที่จุดชำระเงินกันเลยค่ะเนี่ยต้องมาต่อคิวนะคะสถานที่ตรงนี้นะคะคิวยาวมากเลยนะคะต้องรอกันนานเลยค่ะการซื้อของที่ไซปรัสนะคะถ้าคุณอยากได้ถุงพลาสติกใส่ของนะคะคุณต้องจ่ายตังค์เพิ่มค่ะหรือไม่ค่ะคุณก็จะต้องถือถุงมาจากบ้านนะคะถ้าไม่อยากซื้อถุงนะคะ
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะค่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ